สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sirin Tarot นะคะ วันนี้มาเจอแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ กับการเปิดไพ่แรนดอม สำหรับหัวข้อในวันนี้ ภารกิจจิตวิญญาณของคุณคืออะไร คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดเกิดพลังงานลบก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ และหากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเปิดไพ่เช็คพลังงานตัวตนค่ะใบแรกเนาะ ถูกแทงข้างหลังมาเลย เออ แต่ละคลิปเนาะ แต่ละคนที่ไปเจอนะคะ อืม โอ้โห แต่ละใบของคุณนะ ตัวตนของคุณ อืม เนาะ แบบอย่างที่บอกนะคะ เหมือนไปเจอกับคนทรยศหักหลังคนแทงข้างหลังนะคะ เอ่อ เหมือนคุณต้องการความยุติธรรมนะคะ อาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราทำไมมัน เอ่อ มัน มันไม่มีความยุติธรรมเอาซะเลยนะคะ ในสิ่งที่เราไปเจอมานะ อ่า ไพ่ใบนี้เนาะ อาจจะเป็นการถูก ถูกมัดถูกตรึง ทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นอิสระก็ได้นะคะ อ่า อาจจะไม่ได้หมายถึง อ่า อะไรนะ เกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำก็ได้นะ นะคะ อืม อาจจะเป็นการถูก ถูกครอบ ถูกควบคุม ถูกมัด ถูกตรึง หรือถ้า ถ้าแบบร้ายมากๆก็อาจจะเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำก็เป็นไปได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องขยายกันต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ และช่วงนี้นะคะ เหมือน อืม คือในเรื่องของเงินเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายเยอะก็ได้นะคะ อ่า แบบว่าเก็บเงินไม่อยู่นะคะ เงินมันเนี่ย คือไม่สามารถที่จะคว้าเงินเอาไว้ได้ หรือ เอ่อ โอกาสนะคะ ในการที่จะสร้างรายได้ หรือโอกาสที่จะเก็บเงินเก็บทองตรงนั้นน่ะ มัน มันยังไม่ได้เวลา มันยังไม่ถึงเวลานะคะ โอกาสนั้นมัน มันยังไม่มาถึงนะคะ แต่สิ่งที่คุณไปเจอมาเนาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่ ถูกแทงข้างหลังการถูกครอบ ถูกควบคุมตรงนี้มันก็เป็นบททดสอบของคุณเนาะ ที่คุณจะต้องไปเจอนะคะ ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ภารกิจจิตวิญญาณของคุณนะ คนที่มีภารกิจแน่นอนนะ คุณต้องไปเจอบททดสอบเยอะอยู่แล้วนะคุณจะไม่ได้อยู่สบายเหมือน ชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ตรงนั้นนะเพราะว่าเรามีภารกิจ ที่เราจะต้องทำในวันข้างหน้านะเราก็ต้องไปเจอบททดสอบก่อน นะถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะทำภารกิจอะไรของเราได้อ่าแต่คุณมีมีการไปลงภาคสนามแล้วนะเนี่ย อืม ไปผ่านบททดสอบ ไปลงสนามมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า จะเป็นอย่างไรกันอีกนะคะ เนี่ย ไพ่ภารไอ้ไพ่ภารกิจขึ้นเลยเนาะใบแรกเห็นไหมคะ เออ สามดาบอีกเนาะ เดอะซันนะคะ อ่ะไพ่ใต้สำรับนะคะ โอ้โหมีคู่ภารกิจอีกต่างหากนะ อืม ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะคุณยังมีคู่ภารกิจด้วยเนี่ย ราชินีถือไม้เท้ากับราชาถือไม้เท้านะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ตัวตนของคุณนะคะตรงนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีภารกิจนั่นแหละเนาะอย่างที่บอกนะคะ บุคลิกของคุณนะคะคุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่ฉลาดเก่งทำงานเก่งมีความเป็นผู้นำ นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ถ้าแม่หมอมองดูนะว่าถ้าถามว่าภารกิจของคุณ คืออะไรเนาะ เหมือนคุณไปผ่านบททดสอบ ในเรื่องของหัวใจนะคะ สามดาบนะคะ อาจจะเป็นการ เจ็บปวดความผิดหวังความเสียใจในเรื่องของความรักก็ได้ นะคะ เหมือนคุณมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก อยู่บ่อยๆนะ เหมือนกับบททดสอบของคุณที่คุณไปเจออ่ะเป็นบททดสอบของเรื่องความรักนั่นแหละ อาจจะผ่านความผิดหวังมามาบ่อย นะคะมีความรักกี่ครั้งก็มักจะผิดหวัง อยู่เรื่อย นะคะเออจนคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะกับความรักของเรา นะคะทำไมเราจึงเจอแต่ ความผิดหวังแบบเดิมๆซึ่งนั่นมันก็คือ บททดสอบของคุณนั่นแหละมันก็คือภารกิจของคุณ นะคะ ที่คุณจะได้รับมอบหมายในการทำภารกิจ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นแหละคุณจึงไปเจอกับความรักที่ ผิดหวังซ้ำซาก จน คิดว่าตัวเองเป็นคนอาภัพรักหรือเปล่า นะ เออถ้าถ้าคำโบราณเนาะ ถ้าเขาพูดถึงคนที่ผิดหวังเรื่องความรักก็ ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นคน ที่อาภัพในเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะอ่าแต่ในทางจิตวิญญาณแล้วแท้ที่จริงมันไม่ใช่นะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอ นะคะ เพื่อที่จะให้คุณมาทำภารกิจนั้นนะคะมันเป็นการตอกย้ำบทบททดสอบนี้ ที่มันต้องเจอบ่อยๆเพื่อให้คุณเกิดการตื่นรู้ ในเรื่องของความรักนั่นเองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผิดหวังนะอ่า แล้วภารกิจของคุณที่คุณจะต้องทำ อาจจะเป็นภารกิจของการออกมาสอนออกมาบอกต่อนะมีไพ่ The Hierophant นะคะ อ่าเป็นไพ่ของครูครูบาอาจารย์ คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ออกมาบอกมาสอน ในเรื่องของความรักนั่นเอง นะคะอ่าที่แม่หมอมองเห็นนะ จากหน้าไพ่นะ เนี่ยแล้วคุณมีการตื่นรู้เนี่ยเห็นไหมคะ ก็คือบททดสอบที่คุณไปเจอความเจ็บปวดที่คุณไปเจอความผิดหวังในเรื่องของความรักเนี่ยมันทำให้คุณตื่นรู้ อืม เอ่อเรียกว่าอะไรนะ ตื่นรู้ตื่นรักเนาะ อ่าประมาณนี้นะ มันถึงเวลาที่ชีวิตคุณจะได้พบกับ แสงสว่างแล้วนะคะ อ่าไพ่เดอะซันเนาะ ไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาก็ตามผิดหวังเรื่องความรัก เจอกับความทุกข์ในเรื่องของความรักเนาะ อ่า แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ ดวงคุณกำลังจะเปิดออกแล้วนะคะ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ขอให้คุณ เนี่ย ให้คุณสังเกตโอกาสที่จะเข้ามานะคะ อืม ความรักที่คุณไปเจออ่ะ อาจจะเป็นความรักที่เป็นความรัก toxic นะ ไปเจอคน toxic นะ เป็นพวก เนี่ยพลังงานด้านมืด ไปเจอคู่กรรมก็ได้นะ อ่า Devil เนี่ย นั่นแหละตรงเนี้ย แล้วมันก็ผูกติดกันมานาน ยึดติดกันมานานกับคู่กรรมคนนี้ของคุณ แต่ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่มันจะได้หลุดพ้นแหละ The Sun ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือ ความทุกข์ใจของคุณ บททดสอบที่คุณไปเจอตรงนั้นน่ะ มันสว่างออกแล้ว มันเปิดออกแล้ว พลังงานด้านมืด ที่เราไปอยู่ตรงนั้น เมื่อมันมี The Sun ขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็จะสว่างออกแล้ว ประมาณว่าคุณผ่านบททดสอบแล้ว นะคะ ถึงจุดที่คุณจะต้องทำภารกิจของคุณ ด้วยการออกมาบอก ออกมาสอน ออกมาแนะนำ ออกมาชี้แนะแนวทางให้กับคนที่เขา เจอความทุกข์ในเรื่องของความรัก เจอความทุกข์ ในเรื่องของการเจอคู่กรรมนั่นเองนะ และสิ่งนี้นะคะ ภารกิจของคุณ ตรงนี้มันจะทำให้คุณ สามารถสร้างเงินได้จากภารกิจที่คุณจะต้องทำ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่า จะเป็นยังไงกันอีกนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ เหมือนคุณ ไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองได้นะคะ เหมือนถูกบล็อก ถูกเบรก ถูกขัดขวาง นะคะ เออ เนี่ย อยากจะไปไหนก็ไม่ได้ไป อยากจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำนะ เออ ถูกควบคุมนะคะ และดูใบนี้นะคะ หัวใจของคุณนะคะ ถูกทั้งเข็มทิ่มนะ ถูกทั้งลวดหนามรัดเอาไว้นะคะ รู้สึกถึงความไม่เป็นอิสระ รู้สึกเจ็บปวดนะคะ เหมือนถูกจองจำ ไม่เป็นอิสระนะคะ ดูมันมืดมนไปหมดนะ เออ พลังงานแบบนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ ไม่ว่าโอกาสอะไรเข้ามานะ คุณจะไม่สามารถที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้นได้ นะคะ เพราะมันเป็นพลังงานของความทึบ ความตัน ความอึดอัด เป็นพลังงานของความหนัก ความแน่นนะคะ แล้วเนี่ย ใบนี้อีกใบหนึ่งนะ เนี่ยถูกควบคุมนะคะ ถูกล็อกกุญแจเอาไว้เลย แล้วคุณก็รู้สึกอึดอัดมากๆ รู้สึกคับแค้นใจเนาะ อืม แล้วกุญแจนะคะ คุณก็ไม่ได้เป็นคนถือเนาะ เป็นฝ่ายตรงข้ามที่ถือเอาไว้เนาะ เออ มันจึงทำให้คุณทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเนาะ อยากจะทำอะไรไม่ได้ทำ นะคะ แต่สิ่งที่คุณไปเจอนะ ตรงนั้นน่ะ ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ มันคือความจริง มันคือสัจธรรมของการเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ อ่า มันจะมีผู้ล่า กับเหยื่อ เนาะ เนี่ย ตอนนั้นนะคะ คุณอยู่ในสถานะของความเป็นเหยื่อนะ อ่า นี่แหละค่ะ มันคือสิ่งที่ มันจะขัดเกลาเราให้เราไปสู่ความบริสุทธิ์นะ มันคือการเข้าใจสัจธรรมของชีวิต เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต คือคนที่ตื่นรู้แล้วนั่นเองนะ ไพ่ใบนี้ คือการเป็นอิสระ คือการหลุดพ้น คือการเข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรม นะคะ คือการผ่านบททดสอบ การผ่านวงจรชีวิต นะคะ การหลุดพ้น การเป็นอิสระน่ะนะคะ เนี่ย ไพ่ใบเนี้ย คุณหลุดพ้นแล้วนะ เป็นอิสระตื่นรู้ เข้าสู่ความบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยถึงเวลาแล้วนะ รถมาเทียบท่าแล้วนะ เออ ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกเดินทางอย่างแท้จริงแล้ว หลังจากที่ไปผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะขับเคลื่อนชีวิต นี่คุณเรียนจบแล้วนะ คุณจบบททดสอบแล้ว บททดสอบที่คุณไปเจอ บททดสอบในการผิดหวังในเรื่องของความรัก การเจอคู่กรรม คุณเรียนจบแล้ว คุณรับปริญญาแล้ว และหลังจากนี้เป็นต้นไป เป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องออกมาสอนผู้คน นี่คือภารกิจของคุณนะ เออ ถ้าคุณเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาโดยตลอด คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะ ภารกิจของคุณก็คือการไปบอกไปสอนผู้คน เราต้องไปเจอกับเหตุการณ์จริง เราต้องไปผ่านบททดสอบจริง เราต้องไปลงภาคสนามก่อน นะคะ ถ้าเราไม่เจอของจริง เราจะไม่สามารถที่จะไปบอกไปสอนคนอื่นได้ เราจะไม่สามารถที่จะเอา ในตำราไปสอนคนอื่นได้ แต่สิ่งที่เราไปเจอประสบการณ์จริงที่เราไปผ่านมานี่แหละ อ่า มันคือการไปเก็บชิ้นส่วนเพื่อประกอบขึ้นมาเป็นคุณในวันนี้ คุณที่จะต้องทำภารกิจ ในการ บอกต่อผู้คนถึงการก้าวข้าม ความทุกข์ ก้าวข้ามผ่านบททดสอบของการไปเจอคู่กรรม ไปเจอกับความรักที่ผิดหวังว่าจะต้องทำยังไง ถึงจะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นได้ นะคะ อืม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมพลังงานที่คุณไปเจอมาตอนนั้นเนาะ โอ้โห ดูสองใบนี้ ถูกควบคุมนะทั้งหัวใจ ถูกควบคุมทั้งร่างกาย เนี่ย ขาดการเป็นอิสระ ถูกครอบ ถูกพันธนาการ ถูกจองจำ นะ มีแต่ความเครียด นะคะ มืดแปดด้านไปหมด ตอนนั้นน่ะ สิ่งที่คุณไปเจอมา อยู่ผิดที่ผิดทาง อยู่กับคนผิดนะ เออ ชีวิตมันจึงเป็นแบบนี้นะคะ เออ มีแต่ความเจ็บปวดแบบนี้ แต่มันก็คือบททดสอบที่คุณต้องไปเจอนั่นแหละ อย่างที่บอก เออ แล้วคุณก็ เรียนจบแล้วนะคะ แม่หมอจะบอกเกือบทุกคลิปนะคะว่าถ้าเราเจอปัญหาเรื่องความรัก เรามักจะมีปัญหาเรื่องเงินควบคู่กันไปด้วย ก็พลังงานแบบนี้เห็นไหมคะ โอกาสดีๆ โอกาสทางการเงินอะไรต่างๆนานา มันถูกบล็อกหมด ถูกปิดกั้นหมด เพราะพลังงานแบบนี้มันทึบมันตัน มันหนัก มันแน่น มันไม่สามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของเราได้นะคะ โอ้โห เห็นไหม พลังงานมืดดำเนาะ ครอบคุณไว้นะ จนคุณรู้สึกถึงความ เอ่อ ความหม่นหมองนะ อืม ทั้งๆที่ ความเป็นจริงนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ มีความบริสุทธิ์เนี่ย เห็นไหม ตัวคุณเนี่ย มีความบริสุทธิ์ในตัวของคุณเอง แต่มันถูกพลังงานมืดดำมันครอบเอาไว้เนี่ย มันเลยกลายเป็นความหม่นหมอง เออ เป็นพลังงานที่อึดอัด เป็นพลังงานที่แน่น ดิ่งดาวนะคะ จิตตก เนี่ย ใบนี้นะ ถ้า ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ความเจ็บปวดธรรมดานะ ไม่ใช่ความเครียดธรรมดาก็ เป็นเกี่ยวกับพวกคุณไสยมนต์ดำก็ได้นะ เออ เพราะเมื่อกี้มีไพ่ผูกหุ่นขึ้นด้วยเนาะ อืม บางพลังงานเนาะ ก็อาจจะไปเจอในเรื่องคุณไสยมนต์ดำด้วยก็ได้นะคะ เออ เนี่ย ผ่านบททดสอบมันหนักมากๆนะ และพลังงานของคุณไสยมนต์ดำเนี่ย ตรงเนี้ยมันถึงทำให้เรา เห็นไหมฮะว่าโอกาสต่างๆมันไม่เปิดออกนะ มันครอบมันพันพลังงานด้านมืดมันครอบจิตวิญญาณเราอยู่นะคะอ่า แต่คุณมีการเยียวยาตัวเองแล้วนะ นะคะ เยียวยาตัวเอง อ่าชำระล้างแล้ว เข้าสู่ความบริสุทธิ์แล้ว ก็คือ เกิดจากการที่คุณมีการฝึกจิตทำสมาธินั่นแหละเนี่ยพลังงานอันเนี้ย ก่อนที่เราจะไป พบกับพลังงานบริสุทธิ์มีการขัดเกลาและวิธีการขัดเกลาก็คือการฝึกจิตนั่นแหละ ฝึกจิตทำสมาธินะคะ จึงทำให้คุณสามารถที่จะเข้าสู่ความบริสุทธิ์ได้นะคะอ่าชำระล้างจิตใจของตัวเองนะ ถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องออกมาปล่อยของนะ หลังจากที่เยียวยาตัวเองแล้วนะคะตอนนี้พลังงานในตัวคุณตอนนี้มัน มันเต็มมากๆมันมันล้นแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกมาปล่อยของออกมาพ่นไฟแล้วเนี่ยนะเออไฟลุกเลยนะตอนนี้ นะคะถึงเวลาทำภารกิจแล้วนั่นเองนะคะ และหัวใจของคุณนะคะตอนนี้เข้มแข็งสุดๆอืมเนี่ย การผ่านบททดสอบนะคะ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยในตัวเรานะอ่าถ้าวันนี้คุณผ่านบททดสอบตรงนี้คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองคุณจะเห็นชัดได้ด้วยตัวเองว่าคุณเข้มแข็งสุดๆนะ อ่าจิตใจคุณตอนเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะมีบททดสอบอะไรคุณ รับมือได้นะอ่าหัวใจเหมือนเสริมใยเหล็กใครจะเอาค้อนมาทุบตอนเนี้ย ไม่ได้ มีความรู้สึกสะทกสะท้านอะไรแล้วนะคะเออเนี่ยคือคุณไปผ่านการหล่อหลอมตัวเอง ให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งที่สุดณเวลานี้นะคะ เนี่ยอิสระแล้วนะ อิสระหลุดพ้น พลังงานตรงนี้เห็นไหมฮะพลังงานของคุณเนี่ย สองใบเนี่ย สุดๆเลย รู้สึกถึงความเป็นอิสระโปร่งโล่งเบาสบายตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการดึงดูดสุดๆเลยนะ ดึงดูดสิ่งที่ดีๆ ดึงดูดเงิน ดึงดูดโอกาสดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีๆนะอืมทั้งเข้มแข็งแข็งแกร่ง หัวใจเปิดออก สว่าง เนี่ย สะอาดสว่างสงบ นี่เป็นพลังงานที่ทรงพลังและสวยงามมากๆนะคะเกิดจากการที่คุณไปผ่านบททดสอบนั่นแหละมีการขัดเกลาเรียบร้อยแล้วนะคะจนเป็นคุณที่มีแต่ความเข้มแข็ง แล้วก็มีความอ่อนโยนในตัวเอง คุณจะรู้สึกได้เลยว่าวันนี้คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วคุณไม่ใช่คนเก่าแล้ว คุณคนเก่าอาจจะเป็นคนที่ ใจดีเป็นคนที่ ใจอ่อนนะแต่วันนี้คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง นะคะเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมเข้าใจทุกอย่างหมดแล้ว เหมือนคุณเกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วนะ อืมเนี่ย คุณกำลังจะได้เจอกับกลุ่มกับทีมของคุณจะได้เจอกับคนที่เขาเข้ามา ช่วยเหลือคุณเข้ามา support คุณ นะคะเห็นไหมคะคนคนนี้ เขายอมที่จะให้คุณขี่หลังนะคะเพื่อให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการนะ เข้าใจดีกับคุณมากๆคนที่ทำได้ถึงขนาดนี้นะที่ยอมให้เราขี่คอแบบนี้ เขาต้องมีความรักความบริสุทธิ์ใจให้กับเรามากๆนะคะแล้วคนคนนี้นะเป็นคนที่ แข็งแรงมากๆนะดูดูรูปร่างเขานะเออ คือคุณอยู่กับคนคนนี้นะชีวิตคุณจะปลอดภัย นะ คุณจะไม่ตกง่ายๆนะเห็นไหมฮะดูร่างกายของเขาอ่ะ อืมเขาพร้อมที่จะปกป้องคุ้มครองคุณนะ เนี่ย คุณจะได้เจอกับคนแบบนี้ ที่เขาจะมาช่วย support มาช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะ เนี่ย เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นการปกป้องคุณ เขาจะคอยดูแลคุณนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะเจอมรสุมคุณจะเจอความกลัวความเจ็บปวดเจออะไรก็ตามแต่คนคนนี้เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ ด้วยความเต็มใจ พร้อมจะออกเดินทางไปกับคุณ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้เจอนะหลังจากที่คุณไปผ่านบททดสอบมาแล้วนะอ่าเนี่ย คุณจะได้เจอกับทีมของคุณนะ อืมหรือคู่ของคุณก็ได้นะคะ ที่เขาจะพร้อมที่จะดูแลคุณ มันจะเป็นความรักนะถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่ปลอดภัยแต่ก่อนหน้านี้คุณไปเจอความรักที่มันเจ็บปวดนะ เออความรักที่มัน มันอันตรายสำหรับคุณนะแต่ สิ่งที่คุณจะเจอในภายภาคหน้าคือความรักที่ปลอดภัยความรักที่บริสุทธิ์นะคะเออเขาจะอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณจะเจอบททดสอบเจอเจอมรสุมอะไรก็ตาม นะคะ เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะไม่ทิ้งคุณไปนะอ่าเนี่ย สรุปก็คือ ภารกิจจิตวิญญาณของคุณก็คือการ เป็นครูบาอาจารย์ที่ช่วยบอกช่วยสอนช่วยบอกถึงวิธีที่คุณ สามารถก้าวข้ามผ่าน ความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก ก้าวข้ามผ่านคู่กรรมนะ เออ ว่าวิธีการที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้น ต้องวางจิตแบบไหน ต้องวางสภาวะใจแบบไหนนะคะ ตรงนั้นน่ะ คุณจะช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ก็เลือกรับแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไปนะคะ หากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ